ทุกคนนะครับพี่น้องเบิ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาแล้ว มาเที่ยวเมืองไทยมีความสุขนะครับ แบบว่าคนไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel นะครับ ตอนนี้ baokileng ก็อยู่ที่นะครับพี่น้องท่าเรือไอคอนสยามนะครับ สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ขาขึ้นนะครับ เรือของเรือท่องเที่ยวนะครับ อันนี้คือเจ้าพระยาปรินเซิร์ชนะครับพี่น้อง เมื่อก่อนก็อัปเดตแต่ขาลงนะครับ อันนี้คือตอนขาขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยขึ้นมานะครับ เบิ่ง ทุกคนมาแต่ต่างมาเที่ยวครับพี่น้องใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แต่ละคนต่างมีความสุขนะครับพี่น้อง อันนี้คือล่องเรือมาขณะนี้เวลาสามทุ่มนะครับเบิ่ง โอ้ พี่น้องในเรือ ยังมีนะครับ แบบยังบ่อยากลงมาก็มีนะครับ กำลังม่วนนะครับ สองลำนะครับ สองลำมารวมตัวกัน สองลำมาขึ้นสถานที่ที่เดียวนะครับ เจ้าพระยาปรินเซิร์ช น่าจะเป็นรอบทุ่มหนึ่งครับ ก็ขึ้นประมาณสามทุ่มนะครับ ทยอยออกมาครับ นะครับ คนไทยคอยต้อนรับขับส่ง นี่เป็นเจ้าพระยาปรินเซิร์ชห้านะครับ เยอะมากๆครับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เบิ่งครับ ต้อนรับขับส่งนะครับ ลูกค้าเหมือนคือพระเจ้าครับ เบิ่ง ออกมาแล้ว บ่ว่าจะจนบ่ว่าจะรวยนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ ลำสองลำนะครับ ออกมาลำเดียวครับ ทางนั้นก็เป็นขึ้นอีกเรือนะครับอันนั้นก็เป็นเรือ โอ้ว่าเรือหยังนะครับ ทางนั้น เจ้าพระยาปรินเซิร์ชคือกันนะครับ พี่น้องแต่มันหลายลำมากนะครับ เบิ่ง คงหลั่งไหลกันขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ขนาดดึกแล้วครับพี่น้อง ทางนี้นะครับ ทางขึ้นห้าง เต็มนะครับ บางคนก็อุ้มลูกน้อยก็มีนะครับ ต่างชาตินะครับ มากับลูกกับหลาน ต่างเต็มไปด้วย รอยยิ้มและเสียงหัวเราะครับพี่น้องแบบว่าพึงพอใจมากนะครับสำหรับการมาเที่ยวค่ำคืนนี้นะครับ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนี่คือความสุขของคนไทยที่เห็นนักท่องเที่ยวมีรอยยิ้มนะครับ เยอะมากๆเยอะมากๆต่อแถวกันมายาวเหยียดทางนั้นก็ยังม่วนอยู่ครับ อันนั้นเป็นอีกลำนะครับสองลำมาจอดติดกันนะครับ ทางนี้กำลังไหลหลั่งไหลกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเบิ่ง มีเสียงเด็กด้วยครับพี่น้องมีความสุขมากๆครับ นี่คือเยอะจริงๆนะครับ ลำละสี่ร้อยลูกเรือนะครับสองลำนี่ก็พันคนแล้วครับ แปดร้อยนะครับโอ้ยบวกเลขกับผิดถูกละบาทนี่ สงสัยดึกแล้วแอดมินอยากนอนเหรอครับพี่น้อง <laughs> สี่ร้อยกับสี่ร้อยก็เป็นแปดร้อยครับ ทางนั้นก็กำลังเขาเทียบท่านะครับ ยังคงรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยออกมาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะครับสองแถว ต่อกันเป็นแบบระเบียบมากครับ อันนี้คือเรือขาขึ้นนะครับ เจ้าพระยาปรินเชิด เจ้าพระยาปรินเชิดเนี่ยรู้สึกว่าเรือเยอะมากๆนะครับ มีหลายลำมาก เบิ่งครับ หลั่งไหลกันต่อแถวแบบเป็นระเบียบมาก ก็มีพนักงานคอยดูแลครับเบิ่ง สองแถวสองตำหนักนะครับ ขึ้นมาข้างบนก็มีอีกนะครับ อันนี้คือสิไปครับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ คือตอนส่งขึ้นรถทัวร์จั่งซี้นะครับ กำลังไหลกันขึ้น ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาตินั่นแหละครับ เบิ่งครับพี่น้องนี่แหละลูกค้าคือพระเจ้านะครับ ก็ต้องนบต้องไหว้นะครับ พระเจ้าของแท้ก็จั่งซี้แหละครับ เบิ่ง ขอบคุณครับ เบิ่งครับ โอ้ยนะครับ นอบน้อมถ่อมตนนะครับ แบบนี้แหละครับ หลงไหลเลยแบบนี้ครับ แบบนี้หลงไหลเลยครับ อย่าว่าแต่ต่างชาตินะครับ เป็นผมผมก็หลงไหลแหละแบบนี้ คือว่าเรื่องบริการนี่ไทยทำได้นะครับ ถือว่าทำได้ สุดยอดจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ อืม พนักงานก็เก็บโต๊ะเก็บตั่งนะครับ ข้างบน พนักงานก็เยอะนะครับ ทุกคนนะครับต่างมีรอยยิ้มและความสุขนะครับ ที่ได้มาเที่ยววันนี้ เบิ่งครับ ส่วนหลายมีแต่อาบังนะครับ บังเยอะมากๆ ตอบกับแสงไฟเนี่ยนะครับ ทางนี้ อาจสิบ่เห็นชัดปานใด ขึ้นมาแล้วก็บ่อยากกลับนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง เต็มอยู่นี่ ยังอยากยังม่วนยังอินอยู่นะครับ ยังบ่อยากกลับหั้นนะ กำลังอินอยู่ครับ จะเว้าจาภาษาอังกฤษนะครับ เยอะมากๆ เป็นเรือสองลำนะครับ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ แต่ว่าปล่อยขึ้นที่ที่เดียวนะครับ ยังแน่นหนายังเต็มอยู่เลยนะครับ ทุกคนนะครับพี่น้องเบิ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาแล้ว มาเที่ยวเมืองไทยมีความสุขนะครับ แบบว่าคนไทยบริการดีนะครับ ไม่โดนเอาเปรียบนะครับ บริการถูกใจแบบนี้ต้องมาใหม่แล้วล่ะ ลงแป๊บเดียวนะครับพี่น้องบ่ถึงสิบนาทีนะครับเรือออกแล้วครับ ลูกค้าลงแป๊บเดียวนะครับสำหรับเจ้าพระยาปรินเซิร์ชนะครับ ลูกค้าก็ต่างมีความสุขยังบ่อยากกลับอยู่นะครับเบิ่ง ยิ้มกันใหญ่เลยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องบ่าวกิแหลงเพียงแค่มาอัปเดต การท่องเที่ยวเมืองไทยให้พี่น้องได้รับชมนะครับจะเห็นได้นักท่องเที่ยวไทยยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับเรือก็เริ่มทยอยออกแล้ว ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหลงได้ทำคลิปต่อไปสำคัญพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ให้แค่คำแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ติชมกันเข้ามาเลยครับบ่าวกิแหลงพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข ให้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกิแหลงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ